สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิกาสเปนเกมที่ 31 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 11 เมษายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่โอซาซูน่าเปิดบ้านเอาชนะอาราเบสไป 1-0 จากลูกยิงของอันเต้บูดิเมีย เอสปันยอนก็เอาชนะเซลตาบิโกไป 1-0 จากลูกยิงของอูเลย เอลเช่แพ้ให้กับทางเรอัลโซซิดัดไป 1-2 เกมนี้ทีมเจ้าบ้านนำไปก่อน 1-0 จากกุยโดคาริโลฮะก่อนที่ทีมเยือนยิงแซงจากอเล็กซานเดอร์ซอลอสกับโรบินเลอร์นอร์แมนและก็เลเวนเต้แพ้ให้กับบาร์เซโลนาไป 2-3 เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจาก 2 จุดโทษของโจเซ่หลุยส์โมราเลสและก็กอนซาโลโมเรโลส่วนทีมเยือนได้ 3 ประตูจากปีแอร์เอมริกโอบาเบยองเปดี้และก็ลุคเดยอง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยจากฝูงยังคงเป็นเรอัลมาดริดเก็บไป 72 คะแนน อันดับ 2 กับ 3 เป็นบาร์ซ่ากับเซบีย่ามีทีมละ 60 อันดับ 4 แอตมาดริด 57 อันดับ 5 เรเบติส 56 อันดับ 6 โซซิดัดมี 54 อันดับ 7 บิลิว 46 อันดับ 8 บิลบาว 45 อันดับ 9 แล้วก็ 10 เป็นบาเลนเซียกับโอซาซูน่าเก็บไปทีมละ 41 อันดับ 11 เอสปันยอนมีอยู่ 39 อันดับ 12 เซลตาบิโก30 36 นะฮะ อันดับ 13 ไลโยบาเยกาโน 33 อันดับ 14 กับ 15 เป็นกาตาเฟ่กับเอลเช่เก็บไปทีมละ 32 คะแนน อันดับ 16 แล้วก็ 17 เป็นกานาดากับทางมายอร์กามีทีมละ 29 และก็โซนตกชั้นครับ อันดับ 18 กาดิส 28 ส่วนอันดับ 19 กับ 20 เป็นเลเบนเต้แล้วก็อาราเบสที่มีทีมละ 22 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นคาริมเบนเซม่าที่ซัดไป 24 ประตู และโปรแกรมนัดที่ 31 ในค่ำคืนวันจันทร์นี้ก็จะมีไลโยบาเยกาโนเปิดบ้านเจอกับบาเลนเซีย แต่เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 32 คือวันศุกร์นี้จะมีโซเซดาดเจอกับเบเตส ตามด้วยวันเสาร์ที่ 16 เมษายนมีเอลเช่เจอกับมายอร์กา อาราเบสพบไลโยบาเยกาโนบาเลนเซียเปิดบ้านเจอโอซาซูน่าแล้วก็เกตาเฟ่จะเจอกับเบียเรล วันอาทิตย์ที่ 17 เมษายนมีกานาดาเจอกับเลเวนเต้ แอตมาดริดเจอเอสปันยอน บิลบาวพบกับเซลตาบิโกแล้วก็เซบีย่าจะเปิดบ้านเจอเรอัลมาดริด ก็ปิดท้ายด้วยคู่ Monday Night ระหว่างบาร์เซโลนาพบกับกาดิส